สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็อยู่กับครูสุภัตตาสาลีกันอีกครั้งนะคะซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ สิบเก้า และเป็นตอนสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้เรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์นะคะและจากตอนที่ผ่านๆมานักเรียนก็ได้เรียนเรื่องภาคตัดกรวยมาทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกันใช่ไหมคะซึ่งปกติถ้าเราอยากจะทราบว่าเป็นภาคตัดกรวยรูปแบบใดเราจะต้องทำการพลอตกราฟซึ่งจะทำให้ช้าแล้วก็เสียเวลาใช่ไหมคะแต่ถ้านักเรียนติดตามตอนนี้ค่ะตอนที่ สิบเก้า ของเรานั้นเราก็จะสามารถรู้ว่าเป็นภาคตัดกรวยรูปแบบใดแบบง่ายๆโดยการพิจารณาสมการนั่นเองค่ะซึ่งเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะพิจารณาสมการนะคะว่าเป็นสมการของภาคตัดกรวยรูปแบบใดนะคะเดี๋ยวครูมาสรุปสาระสำคัญของสมการรูปแบบทั่วไปของภาคตัดกรวยก่อนเลยค่ะก็คือเราจะมองให้กราฟนะคะอยู่ในรูปของสมการ ax กำลังสองบวก cy กำลังสองบวก dx บวก ey บวก f เท่ากับศูนย์นะคะโดยที่เมื่อ a และ c ต้องไม่เป็นศูนย์พร้อมกันนะคะเขาก็จะเป็นภาคตัดกรวยหรือภาคตัดกรวยลดรูปนั่นเองค่ะแต่วันนี้นะคะเราจะลองพิจารณาสมการใช่ไหมคะเราจะพิจารณาในกรณีที่ ในกรณีที่ไม่ใช่ภาคตัดกรวยลบลดรูปนะคะและกราฟของสมการจะเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งถ้าพิจารณาแล้วสมการเป็นวงกลมนะคะให้นักเรียนลองพิจารณาค่า a ค่า c นะคะพิจารณาค่า a ที่อยู่หน้า x กำลังสองนะคะค่า c ของเราก็จะอยู่หน้า y กำลังสองนะคะ ถ้าเป็นวงกลมนะคะข้อหนึ่งเลยก็คือค่า a กับค่า c ต้องมีค่าเท่ากันค่ะเอามาดูข้อที่สองกันเลยค่ะแต่ถ้าเป็นกราฟวงรีค่ะค่า a กับค่า c ต้องเป็นยังไงคะก็คือจับคูณกันแล้วต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ค่ะ มาดูข้อที่สามเลยค่ะถ้ากราฟเป็นพาราโบลานะคะค่า a กับค่า c ต้องจับคูณกันแล้วมีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ มาดูกราฟข้อที่สี่เลยค่ะถ้าเป็นกราฟไฮเพอร์โบลานะคะค่า a ค่า c ของเราต้องจับคูณกันแล้วมีค่าน้อยกว่าศูนย์หรือค่าติดลบนั่นเองนะคะ สมการที่อยู่ในรูป ax กำลังสองบวก cy กำลังสองบวก dx บวก ey บวก f เท่ากับศูนย์ตัว c ของครูนะคะจะต้องเป็นตัว c ใหญ่นะคะเดี๋ยวครูขอแก้นิดนึงนะ อันนี้นะคะเป็นตัว c ใหญ่ อ่าตัว C ใหญ่นะ เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสมการของวงกลม วงรี พาราโบลา หรือไฮเพอร์โบลานะคะ อาจเป็นเพียงสมการของเส้นตรงสองเส้นที่ตัดกันหรือเป็นจุดหนึ่งจุด เรียกลักษณะดังกล่าวนี้ว่าภาคตัดกรวยลดรูปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย จากความรู้ข้างต้นนะคะ เรามาลองทำตัวอย่างที่ สี่สิบเอ็ด กันเลยค่ะ ก็คือพิจารณาว่าสมการที่กำหนดให้มีกราฟเป็นวงกลมวงรีพาราโบลาหรือไฮเพอร์โบลานะคะ ะข้อที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ หก x บวก สี่ y บวก เก้า เท่ากับศูนย์นะคะ ทีนี้นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะว่า เป็นกราฟ อะไรนะคะ ก่อนหน้านี้ครูให้นักเรียนลองพิจารณาค่า a กับค่า c ใช่ไหมคะ ซึ่งค่า a ของเราอยู่ตำแหน่งไหนคะนักเรียน ก็คือค่า a จะต้องคูณอยู่กับตัวแปร x ยกกำลังสองค่ะ และค่า c ของเราก็ต้องคูณกับตัวแปร y กำลังสอง และโจทย์ข้อนี้ของเราเราก็จะได้ว่า a ของเรามีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ และ c ของเรามีค่าเท่ากับหนึ่ง ทีนี้ถ้าครูเอาค่า นักเรียนลองสังเกตก่อนนะคะ ค่า a กับค่า c มีลักษณะแบบไหนคะมีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นกราฟลักษณะใดคะนักเรียน เป็นกราฟตามข้อหนึ่งเลยค่ะ เป็นกราฟวงกลมนะคะ แล้วครูก็เอาสมการข้อหนึ่งนะคะ ลองไปพอตกราฟก็จะได้กราฟลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ก็คือกราฟของวงกลมนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สองกันต่อเลยนะคะ เขาให้สมการมา x กำลังสองบวก สี่ y กำลังสองลบ หก x บวก สิบหก y บวก ยี่สิบเอ็ด เท่ากับศูนย์นะคะ ให้นักเรียนพิจารณาเหมือนเดิมค่ะ พิจารณาค่า a และค่า c ค่ะ จากข้อสองนี้นะคะ ค่า a ของเรามีค่าเท่าไหร่คะ ค่า c มีค่าเท่าไหร่ อ่า ครูก็ได้แบบนี้เลยค่ะ ค่า a ของเรามีค่าเป็นหนึ่ง ค่า c เท่ากับสี่นะคะ ทีนี้ถ้าครูเอา เอ่อ นักเรียนลองคิดสิคะว่ามันตรงกับเงื่อนไขอะไรที่ครูพูดก่อนหน้านี้ค่ะ ก็คือถ้าครูเอาค่า a ค่า c จับคูณกันเขาจะมีค่ามากกว่าศูนย์ใช่ไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าถ้าจับคูณกันแล้วมีค่ามากกว่าศูนย์เขาจะเป็นกราฟลักษณะใด เขาเป็นกราฟวงรีนะคะ ทีนี้ครูก็ลองพอตกราฟให้นักเรียนเห็นภาพนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ มาดูข้อที่สามกันต่อดีกว่าค่ะ สี่ x กำลังสองลบ y กำลังสองลบ สี่ x ลบสาม เท่ากับศูนย์ นักเรียนคิดว่าเป็นกราฟแบบใดคะ มาพิจารณาค่า a กับค่า c เหมือนเดิมเลยค่ะครูก็ได้มาแล้วค่ะ ค่า a ของเรามีค่าเท่ากับ c ค่า c ของเรามีค่าเท่ากับลบหนึ่งใช่ไหมคะ ทีนี้ค่า a กับค่า c ถ้าจับคูณกันแล้วมีค่าน้อยกว่าศูนย์ค่ะ ดังนั้นเป็นกราฟแบบใดคะนักเรียน เป็นกราฟไฮเพอร์โบลานั่นเองค่ะ ครูก็พอตกราฟให้นักเรียนเห็นนะคะ นี่ จริงๆแล้วนักเรียนไม่ต้องไปพอตกราฟนะคะ ครูลองพอตกราฟให้นักเรียนเห็นภาพชัดเจนนะคะ มาดูข้อที่สี่กันเลยค่ะ y กำลังสองลบ สี่ y ลบ สี่ x เท่ากับศูนย์นะคะ พิจารณาค่า a กับค่า c นะคะ ค่า a ของเราตอนนี้มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ เพราะอะไร พจน์ของ x กำลังสองไม่มีใช่ไหมคะ แสดงว่า a ต้องเป็นศูนย์ เพราะศูนย์คูณ x กำลังสองมีค่าเป็นศูนย์ พจน์นั้นไม่มีเนาะ ดังนั้นค่า c ของเราก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง เพราะ c คือคูณอยู่กับ y กำลังสองใช่ไหมคะ เสร็จแล้วถ้าครูเอาค่า c กับค่า a คูณกัน เขาจะมีค่าเท่ากับศูนย์ ดังนั้นเป็นกราฟอะไรคะนักเรียน เป็นกราฟพาราโบลานั่นเองค่ะ ครูพอดกราฟให้นักเรียนเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ ดูข้อที่ห้ากันต่อเลยค่ะ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม วาย กำลังสองบวก แปด เอ็กซ์ ลบ ยี่สิบสี่ วาย บวก ห้าสิบเอ็ด เท่ากับศูนย์ค่ะ พิจารณาค่า a กับค่า c เลยค่ะ a ของเราได้เท่ากับสี่ c ของเราเท่ากับสามนะคะ ทีนี้ถ้าครูเอาค่า a กับค่า c คูณกัน เขาจะมีค่ามากกว่าศูนย์ นักเรียนคิดว่าเป็นกราฟอะไร เป็นกราฟวงรีนั่นเองค่ะ ครูพอดกราฟให้นักเรียนเห็นภาพเลยนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคุณครูประจำวิชาได้เลยนะคะ คุณครูประจำวิชาจะเป็นผู้ตอบคำถามให้กับนักเรียนค่ะสำหรับสื่อการเรียนรู้ชุดเรขาคณิตวิเคราะห์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สื่อการเรียนรู้ชุดนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมสื่อการเรียนรู้ชุดนี้ค่ะ และอย่าลืมกด subscribe และติดตามช่อง Math CN M ไฟว์ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะติดตามสื่อการเรียนรู้ชุดอื่นๆได้อีกค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ